โนโรไวรัสนี่
ค่ะ
จริงๆค่ะดิฉันก็เพิ่งจะแบบได้ยินไม่นาน
อืม <chuckles>
อันนี้คือมันเป็นโรคอะไรคะคุณหมอ
จริงๆก็คือโนโรไวรัสเป็นไวรัสตัวหนึ่งเป็นในกลุ่มของ RNA ไวรัสซึ่งทำให้เกิดการอักเสบของระบบทางเดินอาหารนะคะซึ่งโนโรไวรัสเนี่ยจะเป็นไวรัสที่แพร่ง่ายระบาดง่ายติดกันง่ายนะคะรวมถึงตัวโนโรไวรัสเองเนี่ยคือ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มีความทนต่อสิ่งแวดล้อม
โอ
ทนต่อความร้อน้ทนต่อแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ระยะฟักตัวเนี่ยค่อนข้างสั้นประมาณ
ค่ะ
12-48 ชั่วโมงเท่านั้นเองก็สามารถทำให้คนมีอาการได้แล้วสามารถทำให้ติดเชื้อได้แล้ว
อืม
นะคะซึ่ง
เชื้อมันอยู่คงทนมากกว่าเหรอคะคุณหมอ
คงทนค่ะคงทนใช่ทีนี้ก็คือเวลาป้องกันเนี่ยเรา
อ๋อ
ถ้าเราแค่ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะไม่พออาจจะต้องล้างมือด้วยน้ำสบู่นะคะหรือว่าถ้าเป็นตามพื้นผิวก็คือใช้คลอรีนนะคะถึงจะฆ่าเชื้อนี้ได้
ค่ะ อา ค่ะ แล้วเจ้าเชื้อโรคเจ้าโนโรไวรัสเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรแล้วมันไปเกาะติดอยู่ตามสิ่งของหรืออาหารการกินได้อย่างไรคะ
นะคะ ก็จริงๆก็คือจะอยู่มักจะอยู่ในพวกอาหารหรือว่าน้ำดื่มที่ปนเปื้อนเชื้อนะคะหรือว่าตามพื้นผิวนะคะสิ่งแวดล้อมต่างๆก็จะมีเชื้อนี้อยู่
อา ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ซึ่งเชื้อนี้มันมากับอุจจาระเหรอคะ
ใช่ค่ะจะติดต่อกับ
อ๋อ
ทางอุจจาระได้นะคะแล้วก็จริงๆคือหลากหลายเชื้อเลยมันก็จะมีในอุจจาระได้
อา ค่ะ อือฮึ
นะคะถึงเน้นย้ำว่า ให้ล้างมือก่อนและหลังเข้าห้องน้ำ
ค่ะ อา
นะคะให้สะอาด
เพราะฉะนั้นแสดงว่า
ใช่
มันมากับเรื่องของความสะอาด
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าโนโรไวรัสเนี่ยถ้ามันไปอยู่กับ ผู้ใหญ่
ค่ะ
กับถ้ามันไปติดกับเด็ก
ค่ะ
แตกต่างกันเยอะไหมคะสำหรับอาการ
จริงๆอาการนำอะจะคล้ายๆกันก็คือบางคนก็จะมีไข้มีอาเจียนมีปวดท้องมีท้องเสียได้นะคะแต่ว่าในเด็กเนี่ยอาการมักจะรุนแรงมากกว่าเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
เด็กเนี่ยบางทีอาจจะแบบ ไม่สามารถที่จะฝืนตัวเองกินน้ำได้
ค่ะค่ะ
ค่ะทีนี้คือถ้าเกิดภาวะที่ขาดน้ำรุนแรงแล้วเนี่ยอาจจะช็อกได้
โอ
จนถึงแม้กระทั่งอาจถึงเสียชีวิตได้เลย
้
นะคะ
อ๋อ